ค่อยได้นะให้คนไปไข่เขาได้
สวัสดีจ้าพี่น้องก็บรรยากาศค่ำๆสามสี่โมงห้าโมงแลงนะจ้ะพี่น้องไปจ้าไปนากันจ้าไปเที่ยวทงเที่ยวนากันจ้าพี่น้อง ชมบรรยากาศยามมื้อแลงข้างทางนะจ้ะเนาะ โอ้ยพี่น้องเขาเลี้ยงหมดแล้วจ้า มามื้อนี้เลี้ยงหมดแล้วจ้าพี่น้องเขาเลี้ยงหมดแล้วไปกันเลยจ้า โอ้ยพ่อเกี่ยวเลยจ้าพี่น้องเลี้ยงก็อยู่ ฝนตกมาลมหมดพี่น้องมองนี่ลมหมดจ้านี่นี่เขาก็ก็โห ขึ้นขึ้นขึ้น รถเต็นพี่น้องรถเต็น รถเต็นจ้า เลี้ยงเหรอพี่น้องเฮ้ยพ่อเกี่ยวเลยจ้าข้าวเหนียวข้าวเหนียวจ้าข้าวเหนียว ทางไปหน้ากับยากยากนี่พี่น้องรถเต็นรถเต็น โอ้ยข้าวเจ้ามันนี่ก็สิพ่อเกี่ยวแล้ว โอ้ยพ่อเกี่ยวเลยจ้าบางแน่มามื้อนี้พ่อเกี่ยวเลยพี่น้อง เลี้ยงเออเออเลยจ้าสีทองเออเออเลย พ่อเกี่ยวแล้วจ้าพ่อเกี่ยวแล้ว ชมบรรยากาศข้างทางจ้ะพี่น้อง ชมบรรยากาศข้างทางจ้า น้ำคลองก็หลายหลายพี่น้อง คลองหลายหลายตะกี้บ่มีน้ำ ตั้งแต่หัวปีบ่ปล่อยน้ำมาจ้าเพราะแต่น้ำหลายน้ำท่วมนี่ปล่อยมาท่วมเลยจ้าพี่น้อง หลายจ้าน้ำหลาย ก็น่ะหล่นลง
เออไปอุ้มนึงสิ โอ้
เกี่ยวเขาแล้วพี่น้องเกี่ยวเขาแล้วจ้า
เจียวเจียวมันพ่อเจียวแล้ว
เกี่ยวเขาแล้วจ้าน้อย โอ้ยกล้องก็ได้เนาะ น้ำไหลน้ำเขาแล้ว น้ำแจ้งเขาแล้วจ้า เขาว่ายายเพชรอีพ่อเกี่ยวอยู่แล้วก็ลูกเขา สองตายายไปนาคือเก่าแหละจ้าพี่น้อง บ่ได้น้ำน้ำคลองมันหล่นใส่หนทางเลยพี่น้องบ่เนี่ย หล่นใส่หนทาง น้ำแกงอยู่ขึ้นมาหลายดอก โอ้ย รถเต้นทักเต้นเนี่ยคนสิตกรถ แนว โอ้ยตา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 ย ทางยากหลายพี่น้อง จะขับแนวใดผู้โซเฟอร์ก็ได้ คนเลยสิตกรถ น้ำคลอง น้ำคลองรวดถนนนี่พี่น้องไว้ ตะกี้บ่ปล่อยมาเลยจ้ะตะกี้ แต่น้ำท่วมปล่อยมาเลย บ่ล่ะบ่ล่ะ บ่แม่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 จ้ะบ่แม่ เบาๆจ้ะเบาๆ เบาๆจ้าเบาๆจ้า โซเฟอร์เบาๆเด้อจ้า โอ้ยน้ำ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 แยงน้ำคลองบวน้ำคลองบวหนทางพี่น้อง คลองกับหกหกหกมันนะจ้ะ คลองหกคักหกแน่บ่ ทีนี้เรามาถากมาตัดดอกเลยไหมพี่น้อง มาตัดมาหยังออกเลยคลอง บ่มาดูแลรักษาได้หญ้าหกเอเออยู่จ้ะ หญ้าหกเอเออยู่พี่น้องคนนี้ มาวันนี้เลี้ยงคำทงแล้วจ้า เลี้ยงคำทงแล้วพี่น้องทำไม่ข้างนอกเนาะโอ้ยทำไม่ ลูกเขา ลูกเขาจะได้เกี่ยวอีกรอบสองนี่พี่น้อง ลูกเขาเจ้าหน้าปังกัน เลี้ยงอีกแล้วไงพ่อเกี่ยวอยู่ ได้สองต่อเลยพี่น้อง พระอาทิตย์ตกดินแล้วจ้า ตอนนี้พี่น้องพ่อพ่อเกี่ยวหรือแม่ตรงนี้ ปล่อยประมาณหน้าหมู่บ้านนี่ได้จ้ะ มามื้อนี้พ่อเกี่ยวหรือพี่น้อง โอ้ยรถก็จะเป็นเจ็ดเนาะจ้ะ ขั้นหอดหน้าอยู่จ้ะพี่น้องทางยากของในเพิ่นบ้านเขาหน้าปังไว้นี่จ้ะหอดหน้าแล้วจ้ะพี่น้องหน้าแดนกันนี่จ้ะนี่ ร่มเบิดจ้าเขาเจ้ามารีร่มเบิด อีกอาทิตย์หนึ่งก็สิพ่อเกี่ยวบ่ได้พี่น้องคือ พระอาทิตย์ก็ตกดีแล้วจ้า เก็บภาพบรรยากาศสวยๆงามฝากพี่น้องด้วยจ้า เจ้ามะลิหนึ่งศูนย์ห้าเจ้าใหญ่ เจ้าใหญ่จ้าเจ้าใหญ่ น้ำแกงนี่พี่น้อง น้ำแกงน้ำแกง คุณยายเกี่ยวเขาออกแล้วจ้านส่ง